วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดที่เรียกว่า Essentialism ครับ หรือถ้าจะให้พูดเป็นภาษาไทยง่าย ๆ ก็คือ วิถีของการเลือกทำแต่สิ่งที่จำเป็นจริง ๆ ซึ่งมันเป็นเหมือนทางออกที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังรู้สึกว่าชีวิตมันท่วมท้น วุ่นวายไปหมด เคยรู้สึกกันไหมครับว่าทำงานก็หนักมากเลยนะ แต่ทำไมมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่เลย เหมือนแบบยุ่งตลอดทั้งวันเลย แต่พอมาดูอีกที เอ้า ไม่เห็นจะเข้าใกล้เป้าหมายที่ตั้งไว้จริง ๆ สักนิดเลย ไอ้ความรู้สึกแบบนี้นะครับ มันมีคำอธิบายที่แบบตรงมากๆเลย คือเราอาจจะกำลังเชี่ยวชาญในเรื่องที่ไม่สำคัญ พูดง่ายๆก็คือ เราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเรื่องจุกจิก เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้สร้างผลลัพธ์อะไรที่มันยิ่งใหญ่เลยนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของกับดักที่เรียกว่า ยุ่งแต่ไม่ได้งานกันก่อนเลย คือมันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งของผู้บริหารในซิลิคอนวาลเลย์ครับ ชีวิตของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าจมอยู่กับงานที่ไม่จำเป็นเลย คือหลังจากที่บริษัทของเขาถูกซื้อไปเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าต้อง say yes ต้องตอบรับทุกคำขอ เพื่อที่จะเป็นพนักงานที่ดีไงครับ จนกระทั่งที่ปรึกษาของเขาให้คำแนะนำที่แบบไม่น่าเชื่อเลย สิ่งที่เขาเริ่มทำก็คือ เขาเริ่มตั้งคำถามที่มันยากขึ้น กับทุกๆคำขอที่เข้ามาหาเขา เขาจะถามตัวเองว่า นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ฉันควรจะใช้เวลาและทรัพยากรทั้งหมดทำในตอนนี้จริงๆหรอ แล้วพอเขาเริ่มปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่คำตอบที่มันชัดเจนว่าใช่ ปรากฏว่าเขากลับได้รับความเคารพมากขึ้นซะงั้น แล้วก็สามารถเอาเวลาไปทุ่มเทให้กับงานที่มันสำคัญจริง ๆ ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย โอเค แล้วคำถามก็คือทำไมล่ะ ทำไมเราถึงมักจะตกไปอยู่ในวิถีของ non-essentialist หรือก็คือคนที่พยายามจะทำทุกอย่าง แล้วไอ้วิถีแบบนี้เนี่ย มันดันกลายเป็นเหมือนเส้นทางปกติของคนที่แบบมีความทะเยอทะยานซะด้วยสิ หลายคนเป็นแบบนี้โดยไม่รู้ตัวเลยนะครับ ภาพมันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ คือพลังงานของเราเนี่ยมันถูกกระจายออกไปเป็นล้านทิศทางเลยนะ แล้วผลที่ได้คืออะไรครับ ก็คือความคืบหน้าแค่มิลลิเมตรเดียวในแต่ละด้าน สุดท้ายมันก็เหลือแต่ความรู้สึกที่ว่า โหเหนื่อยเปล่าจังเลยทำไมมันไม่พอใจเลยนะ เพราะไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน มันก็เหมือนกับเราย่ำอยู่กับที่ ไม่ไปถึงไหนสักที ทีนี้มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า paradox of success หรือความขัดแย้งของความสำเร็จครับ มันเป็นแบบนี้ สเต็ปแรกเลยคือ พอเรามีความชัดเจนในเป้าหมาย มันก็นำไปสู่ความสำเร็จใช่ไหมครับ แต่พอเราสำเร็จปุ๊บ สเต็ปสองคือ โอกาสตัวเลือกต่างๆ มันวิ่งเข้ามาหาเราเต็มไปหมดเลย แล้วสเต็ปสามก็คือ เราก็เริ่มกระจายพลังงานไปทำนู่นทำนี่ และสุดท้ายสเต็ปสี่ไอ้ความชัดเจนที่เคยทำให้เราสำเร็จในตอนแรกเนี่ย มันหายไปซะแล้ว นี่แหละครับวงจรของมัน และปัจจัยในยุคปัจจุบันนี้ก็ตัวดีเลยครับ มันมีส่วนมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเลือกที่มันเยอะเกินไปจนเราแบบ โอ้ย เหนื่อยกับการตัดสินใจไปหมด หรือจะเป็นแรงกดดันจากสังคมที่แบบความเห็นคนนั้นทีคนนี้ทีเต็มไปหมดเลย และที่สำคัญคือความเชื่อผิดๆที่ว่าเราสามารถมีได้ทุกอย่างหรือทำได้ทุกอย่างนะคะ เรื่องนี้มีเกร็ดประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆ ซ่อนอยู่นะครับ รู้ไหมครับว่าคำว่า priority ในภาษาอังกฤษที่แปลว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย สมัยก่อนนู้นเลยนะ เป็นคำเอกพจน์มาตลอด ห้าร้อย ปี คือมันหมายถึงสิ่งแรกเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น แต่พอมาในยุค หนึ่งพันเก้าร้อย เราดันไปเติม s ให้มันกลายเป็น priorities ซึ่งจะคิดดูดีๆ มันไม่มีเหตุผลเลยนะครับ เราจะมีสิ่งแรกหลาย ๆ สิ่งพร้อมกันได้ยังไงกันล่ะ จริงไหมครับ และนี่แหละครับ คือจุดที่เราจะมาคุยกันถึงทางออก ซึ่งก็คือวิถีของ Essentialist นั่นเอง มันเป็นเหมือนยาถอนพิษที่ทรงพลังมาก ๆ เลยครับสำหรับกับดักที่เราคุยกันมาทั้งหมด ด้วยหลักการง่าย ๆ แค่ว่า น้อยแต่ดีกว่า หรือ less but better ทีนี้ลองมาดูภาพที่ตรงกันข้ามกันบ้าง เมื่อเราทุ่มเทพลังงานทั้งหมดของเราไปในทิศทางเดียว แค่ทิศทางเดียวที่มันสำคัญที่สุดจริง ๆ เราจะสามารถสร้างความก้าวหน้าที่มันยิ่งใหญ่ และมีความหมายได้แบบก้าวกระโดดเลย ดังนั้นต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า Essentialism เนี่ย มันไม่ใช่แค่การทำให้น้อยลงเฉยๆนะครับ แต่มันคือแนวทางที่เป็นระบบ มีวินัย ในการค้นหาให้เจอว่าจุดไหนที่เราจะสร้างคุณค่าได้สูงสุด แล้วพอเจอแล้วก็ไปสร้างระบบให้การลงมือทำสิ่งนั้นน่ะ มันง่ายที่สุด ราบรื่นที่สุด เราจะเห็นความแตกต่างในวิธีคิดของคนสองกลุ่มนี้ได้ชัดเจนมากๆเลย ฝั่ง non essentialist เนี่ยจะคิดตลอดเวลาว่าฉันต้องทำ แล้วก็จะมองว่าโอ๊ยทุกอย่างมันสำคัญไปหมดเลย ถามว่าทำยังไงให้ได้ทั้งสองอย่าง แต่ในขณะที่ฝั่ง essentialist จะเปลี่ยนมุมมองเป็นฉันเลือกที่จะทำ คือจะเข้าใจเลยว่ามันมีแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นแหละที่สำคัญจริง ๆ แล้วก็จะถามตัวเองว่าเราจะเลือกแลกอะไรดี ไม่ใช่พยายามจะทำมันทุกอย่าง แล้วไอ้หลักการน้อยแต่ดีกว่าหรือ less but better เนี่ย ที่มาของมันก็เท่มากๆเลยนะครับ มาจากคุณดีเทอร์แรมซึ่งเป็นนักออกแบบผลิตภัณฑ์ระดับตำนานของเยอรมันเลย แล้วคำพูดของเขานี่แหละครับ ที่กลายมาเป็นหัวใจสำคัญของแนวคิด Essentialism เลย โอเค พอเราเข้าใจคอนเซปต์กันแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะทำยังไงล่ะ ทีนี้เรามาดูกรอบการทำงานที่มันจับต้องได้กันบ้างดีกว่า ว่าเราจะเอาหลักการน้อยแต่ดีกว่าเนี่ยมาใช้เพื่อเอาชีวิตของเรากลับคืนมาได้ยังไง ระบบของ Essentialism เนี่ย จริง ๆ แล้วเรียบง่ายมากครับ แล้วมันก็เป็นวงจรด้วย มีแค่ สาม ขั้นตอนเท่านั้นเอง หนึ่ง. คือ explore หรือการสำรวจ เพื่อแยกให้ได้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญจริง ๆ ที่มีไม่กี่อย่าง กับอะไรคือเรื่องจิปาถะที่มีเยอะแยะไปหมด สอง. คือ eliminate หรือการกำจัด คือต้องกล้าที่จะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งไป และสุดท้าย สาม คือ execute หรือลงมือทำด้วยการสร้างระบบที่ทำให้การทำไอ้สิ่งที่สำคัญเนี่ยมันง่ายขึ้น มีคำเปรียบเทียบหนึ่งที่ต้องบอกว่าเห็นภาพมากๆเลยครับ เขาบอกว่าให้ลองคิดว่าชีวิตของเราเนี่ยมันเหมือนตู้เสื้อผ้า แล้ว Essentialism ก็คือระบบที่จะมาช่วยเราเคลียร์ของที่มันรกๆ ไม่ได้ใช้ออกไป โอ้โห พอพูดแบบนี้ปุ๊บ เรื่องที่ดูเป็นนามธรรมมากๆ มันกลายเป็นเรื่องที่จับต้องได้ขึ้นมาทันทีเลย ทีนี้ในขั้นตอนกำจัดเนี่ย มันมีเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ อันหนึ่งเลยครับ เรียกว่ากฎ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์วิธีใช้ก็ง่าย ๆ เลยค่ะ เวลาเรามีตัวเลือกอะไรเข้ามา ให้ลองให้คะแนนมันดูตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ร้อย โดยใช้เกณฑ์ที่สำคัญที่สุดของเราเป็นตัววัด ถ้าคะแนนที่ออกมามันต่ำกว่า เก้าสิบ ไม่ต้องคิดมากเลยครับ ปรับมันเป็นศูนย์ทันทีแล้วก็ปฏิเสธไปเลย หรือถ้าจะให้จำง่ายกว่านั้นอีก ก็จำประโยคนี้ไว้เลยครับ ถ้ามันไม่ใช่ใช่ที่ชัดเจน มันก็คือไม่ที่ชัดเจน แค่นี้เลย ประโยคสั้นๆ แค่นี้แหละครับ ที่จะช่วยให้การตัดสินใจของเรา มันเฉียบคมแล้วก็เด็ดขาดขึ้นอีกเยอะเลย มาถึงตรงนี้จะเห็นว่า ท้ายที่สุดแล้ว Essentialism มันไม่ใช่แค่เทคนิคการทำงานให้มีประสิทธิภาพขึ้นนะครับ แต่มันลึกซึ้งกว่านั้น มันคือปรัชญาในการใช้ชีวิตให้มีความหมายเลย เพราะว่าสิ่งที่กำลังเดิมพันอยู่ สิ่งที่เราต้องแลกเปลี่ยนในทุกๆ การตัดสินใจ มันคือชีวิตอันมีค่าของเรานี้เอง มันมีคำเตือนหนึ่งที่ต้องบอกว่าจุกและจริงมากๆเลยครับ เขาบอกว่าถ้าเราไม่จัดลำดับความสำคัญให้ชีวิตของตัวเอง เดี๋ยวก็จะมีคนอื่นเข้ามาทำแทนให้ โห ประโยคนี้มันย้ำเตือนเราเลยนะครับ ถึงความเร่งด่วนของการที่เราต้องเลือกใช้ชีวิตอย่างมีสติ และมีเจตนาของตัวเอง แล้วแนวคิดนี้มันก็เชื่อมโยงโดยตรงเลยนะครับ กับความปรารถนาสูงสุดของมนุษย์เรา คือมันมีงานวิจัยของพยาบาลท่านหนึ่ง ชื่อบรอนนี่แวร์ที่ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย แล้วสิ่งที่ท่านพบว่าคนใกล้ตาย เสียใจมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือ ฉันหวังว่าฉันจะกล้าพอที่จะใช้ชีวิตที่เป็นของตัวเองจริง ๆ ไม่ใช่ชีวิตที่คนอื่นคาดหวังให้เป็น มันสะท้อนเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับ แล้วก็มีบทกวีของคุณแมรี่โอลิเวอร์ที่ยกระดับคำถามนี้ขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ บทกวีท่อนนั้นถามว่า บอกฉันทีเถิด ว่าเธอวางแผนจะทำอะไรกับชีวิตหนึ่งเดียวที่แสนพิเศษและโลดโผนนี้ มันเป็นคำถามที่กระตุ้นให้เรากลับมาคิดถึงเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตเราเลยนะคะ และสุดท้ายก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ได้กลับไปคิดกันนะครับว่า มีสิ่งที่ดีอะไรบ้างที่เราจะยอมพูดคำว่าไม่ เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ให้กับสิ่งที่ยอดเยี่ยมได้เข้ามาในชีวิต เพราะนี่แหละครับ คือแก่นแท้ของวิธีแห่งการเลือกเฟ้นแต่สิ่งที่จำเป็น